สองค่ายยักษ์ ปาน โบ ถึงกับกรี๊ด เจอนักร้องหลังกำแพงคนนี้ พระเอกในดวงใจ หล่ออมตะตัวจริง ปานธนพร โบสุนิตา ถึงกับกรี๊ด เมื่อเจอนักร้องหลังกำแพงคนนี้ ดีกรีพระเอกรุ่นใหญ่ เจ้าของผลงานเพลงดังระดับตำนาน ยุค สองพัน หล่ออมตะตัวจริง นับว่าเป็นเทปในตำนานสำหรับแฟนๆ ยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้ สำหรับรายการร้องข้ามกำแพงตอนล่าสุด โดยเฉพาะคู่สุดท้ายที่เป็นการเจอกันของสองนักร้องสาว ปานธนาพร โบสุนิตา กับนักร้องหลังกำแพงหนุ่มดีกรีพระเอกดัง ผู้เป็นมาแล้วแทบทุกอย่างในวงการ ทั้งนักร้อง นักแสดง ถ่ายโฆษณา เป็นผู้บริหาร แถมยังมีผลงานเพลงดังระดับตำนานอีกต่างหาก โดยคำใบ้จากเหล่าเพื่อนร่วมรายการ พูดถึงนักร้องหลังกำแพงคนนี้ว่า เป็นผู้บริหารมาสเตอร์ ความหล่อระดับสาวๆเห็นแล้วเป็นลม มีความเป็นแดดดี ซึ่งก็มีการหลุดชื่อว่าเป็นตุ้ยธีรพัฒน์หรือเปล่า ก่อนสุดท้ายจะเปลี่ยนเป็นทายว่าหนุ่มศรราม ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิด ก่อนที่จะถึงช่วงเปิดกำแพง ซึ่งก็เปิดมาเป็นตุ้ยธีรพัฒน์ ทำเอาปานธนพรและโบสุนิตาถึงกับกรี๊ดด้วยความเซอร์ไพรส์ ซึ่งโบก็บอกว่าจำได้ว่าเป็นพี่ตุ้ยเพราะสระไอ การออกเสียงสระไอของเขามีเสน่ห์ชอบมาก ก่อนปิดท้ายรายการด้วยการร้องเพลงสองใจ ซึ่งเป็นอมตะของพี่ตุ้ยนั่นเอง